โครงการออมวันนี้มีวันหน้า จุดเริ่มต้นของการออมเงิน ปัจจุบันพบว่าประชากรไทยประสบปัญหาเรื่องการใช้เงินที่ฟุ่มเฟือยมากขึ้น เนื่องจากไม่มีการออมเงินเพื่อไว้ใช้ทำให้กระทบถึงค่าใช้จ่ายในครัวเรือนที่เพิ่มขึ้น การทำบัญชีรายรับรายจ่ายของนักศึกษาถือว่ามีส่วนสำคัญในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อให้กลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการรู้แนวทางในการดำเนินชีวิตและการออมเงิน จึงได้จัดทำโครงการนี้เพื่อพัฒนาการบันทึกบัญชีของผู้เข้าร่วมโครงการ และเพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ เพื่อรู้จักการออม ใช้เงินอย่างประหยัด คุ้มค่า ไม่ฟุ่มเฟือย และเพื่อบูรณาการการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริงให้เกิดประโยชน์สูงสุด วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้สมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการทราบถึงรายรับรายจ่ายของตนเอง และสามารถบริหารการใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุด สอง เพื่อส่งเสริมให้เกิดการออมและใช้เงินแก่สมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการ สาม เพื่อให้สมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการรู้จักวางแผนในการใช้จ่ายเงินและมีวินัยในการใช้จ่ายเงิน
รูปแบบการวางแผนการออมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง การฝากเงินกับธนาคาร จะช่วยให้ผลตอบแทนค่อนข้างน้อย แต่ปลอดภัยความเสี่ยงต่ำค่ะ สอง การประกันชีวิต ช่วยคุ้มครองชีวิตและลดหย่อนภาษีได้ค่ะ สาม การออมทรัพย์กับสหกรณ์ ผลตอบแทนจะมีมากกว่าในรูปแบบของเงินปันผล ไม่ต้องเสียภาษีเงินปันผลและเฉลี่ยคืนค่ะ สี่ การซื้อพันธบัตรรัฐบาล ได้รับผลตอบแทนระยะยาวสูงกว่าเงินออมทรัพย์ค่ะ ห้า กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ จะเป็นเงินออมเพื่อเกษียณแถมลดหย่อนภาษีได้ค่ะ มาดูเป้าหมายในการออมเงินของเรากันเลยนะคะ หนึ่ง ออมไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน สำรองเงินไว้ใช้ได้หากเกิดผลกระทบค่ะ สอง ออมเพื่อวัตถุประสงค์การเงินตามจังหวะชีวิต เช่น เก็บเงินเรียนต่อ เก็บเงินแต่งงาน เก็บเงินซื้อของ เป็นต้น สาม ออมเพื่อเกษียณ นำเงินที่ได้ไปใช้ในวัยเกษียณอายุค่ะ สี่ ออมเพื่อเกษียณเร็ว การออมเพื่อใช้สำหรับลงทุนและสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองค่ะ ทริคในการออมเงิน หนึ่ง เก็บก่อนใช้ได้เปรียบกว่า สอง เปิดบัญชีฝากประจำ สาม หักบัญชีอัตโนมัติ สี่ มีเศษเหรียญให้หยอดกระปุก ห้า แบงค์ห้าสิบเป็นของต้องห้าม หก ช็อปไปเท่าไหร่ ออมคืนเท่านั้น เจ็ด เงินเหลือเท่ากับออม เอาละค่ะทุกคน ทุกคนออมเงินมีทริคในการออมเงินกันแบบไหนคะ อย่าลืมเก็บทริคในการออมเงินของพวกเราไปลองใช้ดูนะคะ
พวกคุณเคยคิดหรือไม่ว่า ทำไมมนุษย์ทุกคนจึงต้องมีเงินเก็บเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิต ถ้าขาดเงินไป ผู้คนในสังคมบนโลกนี้ล้วนแล้วแต่ดำรงชีวิตไม่ได้ ใช่ค่ะ ฉันเป็นหนึ่งในผู้คนที่สงสัยในคำถามนี้ และฉันเองก็มีคำถามที่อยากจะถามกับตัวเองว่าจะทำอย่างไรถึงจะมีเงินที่หามาได้ในทางที่สุจริตและไม่เบียดเบียนใครค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อใบเตย กำลังเรียนปริญญาตรี ฉันมีรายได้ มีธุรกิจตั้งแต่ยังเรียนมัธยมปลาย กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ฉันเคยลำบากมาก่อน และนี่คือเรื่องราวของฉันในสมัยยังเรียนมัธยม ฉันเริ่มขายของออนไลน์ตั้งแต่มัธยมปลาย ฉันมีรายได้เสริม แต่แล้ววันหนึ่ง ฉันใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นธรรมดาทั่วไป ฉันไปเที่ยว ใช้เงินฟุ่มเฟือย ไม่ประหยัดอดออม หมดเงินไปกับการเที่ยว ทำให้ไม่มีเงินใช้ ฉันควรจะทำอย่างไรต่อไปดี
ฟ้าเครียดจังวะ
ทำไมอ่ะ
คือตอนเนี้ยไม่มีเงินเก็บเลยอะแล้วก็ไม่มีเงินด้วยทำยังไงดีอะ
ดูอย่างปอสี่ขนาดเขาใช้เงินฟุ่มเฟือยเขายังมีความสุขเลยใบเตยลองไปถามปอสิว่าเขามีวิธีการจัดการกับเงินอย่างไร
โอ้ดีจังเดี๋ยวงั้นลองดูนะ
โอเคโชคดี
ปอว่างไหม
ว่าง มีอะไรหรือเปล่า
เราจะมีอะไรคุยด้วยอะ
อ่าว่ามาเลยเราว่างตอนนี้
พอดีว่าเราอยากรู้วิธีการใช้เงินของปอแล้วก็วิธีการเก็บเงินของปอ
อืม อ๋อคือเราอะพอเวลาพ่อแม่เราให้ตังค์มาใช่ปะเราก็จะแบ่งเป็นสองช่วงก็คือว่าเก็บไว้ใช้กับเก็บเอาไว้ออมคือถ้าเกิดเราเก็บไว้ออมใช่ไหมเราก็จะมีวิธีออมสองวิธีนั่นก็คือเราอะจะหยอดในกระปุกออมสินกับเป็นฝากเงินธนาคารแบบนี้แล้วเงินที่เราตรงนั้นอะเราก็สามารถเอามาใช้ในยามจำเป็นได้
โอ้ดีมากเลยอะขอบคุณมากนะ
จ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละเพื่อจะมีเงินเก็บแล้วก็มีเงินออมไว้ใช้ข้างหน้าต่อไปฉันจะเก็บเงินละ
ฉันเริ่มออมเงิน ทำรายรับรายจ่าย และมีเงินเก็บจนฉันได้รู้ว่าการเก็บเงินนั้นไม่ได้ยากเลย ฉันอยากให้ทุกคนหันมาเห็นคุณค่าของเงินให้มากขึ้น จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนตัวเองและเดือดร้อนผู้อื่น และในที่สุดฉันก็ได้เก็บเงินออมมาเรื่อยๆ ทำให้ฉันได้สิ่งที่อยากได้โดยไม่เดือดร้อนใคร และฉันก็ได้ทำมาโดยตลอด ทั้งหมดที่พูดมานะคะ คือชีวิตของฉันค่ะ และฉันเชื่อว่าทุกคนที่มีความฝันและความหวังที่จะมีเงินเก็บ มีงานทำที่ดี ต้องเริ่มจากตัวเราเองค่ะ ต้องมีความพอเพียง และขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการออมค่ะ
ประโยชน์ของการออมเงินนะคะ มีอะไรบ้างไปชมกันเลย หนึ่ง สร้างวินัย สอง เงินเหลือไว้ใช้ค่ะ สาม เป็นทุนในการนำไปสร้างมูลค่าค่ะ สี่ เพื่อความมั่นคงในอนาคตของเรานั่นเอง ห้า มีรายได้เพียงพอกับรายจ่ายประจำ หก มีเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ทุกๆคนอย่าลืมไปทำตามกันด้วยนะคะ
แนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า คำว่าพอเพียงนี้มีความหมายอีกอย่างหนึ่ง มีความหมายกว้างออกไปอีก ไม่ได้หมายถึงการมีพอสำหรับใช้ของเท่านั้น แต่มีความหมายว่า พอมีพอกิน พอมีพอกินนี้ก็แปลว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง พอเพียงนี้ก็มีความหมายว่า มีกินมีอยู่ไม่ฟุ่มเฟือยไม่หรูหราก็ได้ แต่ว่าพอ แม้บางอย่างอาจจะดูฟุ่มเฟือย แต่ถ้าทำให้มีความสุขได้ ก็สมควรที่จะทำ สมควรที่จะปฏิบัติ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต การประยุกต์ใช้ หนึ่ง ความพอประมาณ ความพอดี ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป สอง ด้านเศรษฐกิจ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ สาม ยึดความประหยัดลดความฟุ่มเฟือย สี่ เมื่อมีรายได้ในแต่ละเดือนจะแบ่งไว้ใช้จ่ายสามส่วน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าจิปาถะ ค่าเสื้อผ้า เป็นต้นค่ะ
รายวิชาศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น อาจารย์ผู้สอนว่าที่ร้อยโท ดอกเตอร์ศักดิ์ชัย เพชรสุวรรณ อ้างอิงมีดังต่อไปนี้ สมาชิกกลุ่ม หนึ่ง นางสาวธัญพร กระแส สอง นางสาวนิชนันท์ กลางถิ่น สาม นางสาวปัณยะศิริ สกลวิศาลศักดิ์ สี่ นางสาวรัชฎาภรณ์ เบ้าทอง